ตัวที่3นะครับอาจารย์ผมจะบริหารเวลาให้อยู่ใน ถึงเที่ยงให้ได้ ตัวที่3แนวคิดที่3ที่อาจารย์ ผมคิดว่าต้องยึดให้ได้ในการฝึกอบรมการพัฒนาอะไรต่อไปพยายามเน้น competency ครับ เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยครุสภาให้ทุนผมมาทำวิจัยเรื่องหนึ่งว่า สมรรถนะครูในอนาคตก็คือปี 2553 เนี่ย ครูจะต้องมีสมรรถนะอะไรที่สำคัญสำคัญบ้าง ซึ่งอาจารย์ลองเทียบกับปัจจุบันดูนะครับตอนนั้นข้อสรุปเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่บอกว่าครูต้องมีอยู่10 อย่างต้องมีอยู่5 อย่างด้วยกันคือ1ครูต้องออกแบบหลักสูตรเป็น ออกแบบหลักสูตรเป็นย้อนกลับไปเมื่อกี้ครับจัดกระบวนการ ที่สะท้อน4โดเมนใหม่แนวคิดใหม่ที่ท้าทายเมื่อกี้นี้ ทำไงครูจะจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์เรียนรู้เกี่ยวกับการลงมือทำแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับที่จะค้นหาคำตอบจากสิ่งที่ไม่รู้ได้ เนื้อหามันควรจะออกมาเป็นยังไงนะครับ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะครับการออกแบบกิจกรรมที่จะทำให้เกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆครูทำได้ครับเพียงแต่พลิกมุมมองและกล้าที่จะหลุดออกมาจากวิชาที่ตัวเองสอนแค่นั้นเอง ผมชอบโรงเรียนหนึ่งนะครับเมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้วผมมีโอกาสทำวิจัยพัฒนาเครื่องมือการประกันคุณภาพเรื่องหนึ่งขึ้นมาคือเรื่อง Top Star มีโรงเรียนที่เข้าโครงการนี้หลายๆคนหลายท่านที่เป็น เครือข่ายนักวิจัยอยู่ในโครงการนี้ด้วย มีโรงเรียนหนึ่งดีมากชื่อโรงเรียนสันป่าสักอยู่ที่เชียงใหม่ สันป่าสักอยู่ริมถนนสายเชียงใหม่หางดงนะครับ ซึ่งโรงเรียนนี้สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมไปเยี่ยมเมื่อสัก5 ปีที่แล้วตอนปัจจุบันผมไม่มั่นใจว่าเป็นยังไงแล้วโรงเรียนนี้นี่มีเด็กเข้าไปเรียนเยอะมากครับทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยโรงเรียนหมู่บ้านอย่างนี้เนี่ยและอยู่ใกล้เชียงใหม่ไม่คือแทบจะเรียกว่าอยู่ในเมืองเชียงใหม่เด็กมันน่าจะน้อยแล้วปรากฏว่าเด็กเข้าโรงเรียนนี้เยอะมาก เขาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการกับชุมชนได้ดีมากเลยครับครูทุกวิชาจะมานั่งวิเคราะห์กิจกรรมร่วมกันก่อน ว่า ในปีนี้หรือว่าในภาคเรียนนี้จะมีวันอะไรบ้างนะครับและครูก็ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่ ให้ไปบรรจบกันณวันสำคัญนั้นเพื่อที่จะทำนิทรรศการและเชิญผู้ปกครองเด็กเข้ามาร่วมตั้งฐานการเรียนรู้ให้กับเด็กแล้วก็ใช้วันนั้นให้เด็กเข้าร่วมกิจกรรมตามฐานที่ครูออกแบบแล้วก็ประเมินผลออกมา ทำได้ดีมากครับและผู้ปกครองพอใจมากเลยเช่นวันยี่เป็งอย่างนี้นะครับเด็กก็ต้องเรียนรู้การทำโคมการเรียนรู้ประวัติวันยี่เป็งการเรียนภาษาปักกะตึน อาจารย์รู้จักไหมครับปักกะตึน ภาษาเหนือนะครับก็เรียกภาษาปักกะตึนนะครับหรือ พอเรียนทุกอย่างไปเจอกันก็จะไปเจอกันที่วันยี่เป็งเด็กก็จะได้โคมลอยออกมาเด็กก็จะทำนิทรรศการและผู้ปกครองก็มาให้ความรู้ การบูรณาการแบบนี้คือจุดสำคัญคือการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ครับซึ่งมันทำได้ อีกฝั่งหนึ่งก็คือการออกแบบการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ นะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในตัวที่เราสามารถเอามาใช้ออกแบบได้และการประเมินอย่างหลากหลายตามทฤษฎีเลยครับการประเมินอย่างหลากหลาย ครับไม่ใช่การประเมินจากข้อสอบจากอะไรอย่างเดียวแต่สามารถประเมินได้จากฐานกิจกรรมต่างๆตีค่าพฤติกรรมของเด็กออกมาได้ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันจะรันต่อไปได้ก็ต่อเมื่อครูมีกระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้5อย่างนี้ถือเป็น competency หลักของครูเลยครับ เพราะฉะนั้นต่อไปผมเสนอแนะอย่างนี้นะครับท่านลองนำไปพิจารณาดูว่าเวลาท่านจะพัฒนาครูต่อไปเนี่ยพยายามมองไปที่สมรรถนะซึ่งมันเชื่อมโยงกัน ถ้าอบรมเรื่องนี้แล้วสมรรถนะเรื่องไหนบ้างจะเกิดมันจะต้องเป็นวัตถุประสงค์ของโครงการมาเลยเวลาพิจารณางบประมาณหรือพิจารณากิจกรรมในการฝึกอบรมอะไรต่างๆเนี่ยต้องชี้ให้เห็นเลยว่าจะเกิดสมรรถนะใดบ้างขึ้นที่ครูแล้วต้องวัดเรื่องพวกนั้นออกมาให้ได้ ถ้าทำอย่างนี้ได้นะครับกระบวนการการพัฒนาครูในอนาคตมันจะเป็นกระบวนการที่มีความหมายมากยิ่งขึ้น มันจะไม่มีคำที่เหมือนประชดประชันเรา มาอบรมก็ แฟ้มแต่เผอิญทิ้งไว้ในห้องน้ำ ลืมเอากลับโรงเรียนด้วยอะไรทำนองนี้นะครับมันก็จะเป็นคำที่เราเจ็บปวดหัวใจในวงการศึกษานิเทศเรามาโดยตลอด